โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Fire Warrior สอง นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเหมือน Valorant นะครับมาจากประเทศจีนนะตอนนี้ก็เปิดทดสอบอยู่นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาได้นะครับโหลดผ่านเจ้าตัวแอป สี่สามเก้าเก้า นะท่านผู้ชมนะแอปเดียวที่เล่นกับ One Piece นั่นเนี่ยคนดูนะ One Piece Fighting Path เลยนะครับแอปเดียวกันนะท่านผู้ชมนะโครอโคตรีมาว่ามาว่าเราจะมาไล่ยิงเด็กๆน้องไก่กันสักหน่อยนะนี่มี skill ไว้ใช้ด้วยนะคนดูนะนี่นี่ skill โยนไม่ได้ครับ สวย มันไม่มีกดลบนี่หว่าคนดู เออเอาดิเอาดิโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะสนุกอยู่นะเกมนี้นะคนดูนะอ่านี่ผมมาเล่นแบบว่า team deathmatch นะครับคนดูอืม เย่ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับนี่ อ๋อเฮ้ยกระสุนมดว่ะ what the heck นี่กดได้โหมีมีดได้ใช้ด้วยมาโคตรีโคตรึงไงครับฟูนี่มีดรอๆโดดเลยเด้เฮ้ยอ๋อเราซื้อปืนได้ด้วยนี่มาคนดูลืมไปนี่เราซื้อระเบิดกระเกาะอะไรพวกนี้ได้นะครับคนดูนะมันมีซื้อด้วยนะ นี่โคตรึง เอาว่าเอาว่า very nice อ้าวชนะเฉย ชนะแล้วหรองงนะชนะแบบงงๆ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบออกมาจากล็อบบี้แล้วนะคุณดูนะ โคตรีโคตรี ไอ้อันนี้เป็นแรงเหรอหรืออะไร เอาว่ะ นี่นี่เป็นหน้าล็อบบี้นะครับคนดูนะมันเป็นภาษาจีนนะครับเกมนี้นะคนดู ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ping เท่าไหร่อะเกมเนี่ย แต่น่าจะ ping อยู่นะอันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มันนะครับโอ้ภาพถือว่าโอเคเลยนะมีตัวละครให้เล่นอะไรเยอะแยะเลยนะครับอืม นี่ดูก่อนนี้เดินดูก่อน ลิงก่อนโอ้มีเอดงเอดับด้วยว่ะเอาว่ะอุ้ยแสดงว่าสลับปืนได้นะใช้เอดงเอดับได้นะ มาว่ะนี่เป็นโหมดการเล่นแน่นอนเลยนะอย่างนี้นี่ อ๋อเราโหลด patch เพิ่มได้นี่ว่ะถ้าเราจะเล่นโหมดอื่นนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย รออยู่ในคิวหรือเปล่า โอเค เย้นี่โอ้มีมีมีให้เล่นเยอะเลยนะหลายโหมดเลยนะนี่คนดู เอาว่ะเอาว่ะ แล้วบุจับก็บนาคือลักซ์พุติงกันนะไอโหลดให้หมดครับมีเท่าไหร่ก็โหลดให้หมด <laughs> เย้โอ้มีแมปวางระบุงวางระเบิดด้วยว่านี้ เอาง่ายๆละกันเอาแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอาหมดนี่แหละไป let's go เริ่มครับ ให้กดค้นหายังโอเคกดค้นหาแล้วมีระบบแรงกง ranking ด้วยนี่ว่าคนดูโคตรี เนี่ยผมชอบเล่นเกมจีนนะเพราะเกมจีนมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะครับอันนี้เป็นเลือดนะครับอันนี้เล่นแบบ team death เนาะคนดูเนาะ โคตรึงโคตรึง เคาะไกลๆเคาะไกลๆ โคตรแรงโคตรแรง เอาดิ อุ้ยเอาดิเอาดิน้องโอ้ เจอไอ้จิ๊กกิ่งมาคนดูชิบหายแล้ว มาดิมาดิ ลิงระยะไกลแล้วเน้นยิงหัวนะคนดูนะ เน้นยิงที่หัว ยิงที่หัวเพื่อบรรเทาอ้าทำไมอยู่ๆเลือดหายโอ้ เจอตัวตึงว่ะ เอาว่าไปดิไปดิ สวยสวย แตกแตกแตก มาดิมาดิ
正在更换弹药。
เหมือนในเกมนั่นเลยอ่ะอะไรนะอิดอิดไอ อิดเรเซอร์ไม่ใช่อิดเรเซอร์อะไรแล้วไฟฟอนต์ไฟฟอนต์พูดผิด อันนี้ Fire Warrior นะคนดูนะ เอาว่ะเอาว่ะเหมือนไฟฟอนต์ชิบหายเลย สวย แนวแนวไอ้นี่เลยนะนี่ เอาดิเอาดิ โคตรตึงโคตรตึง มาดิมาดิสวยมันจะเอามีดมาเหล่าเราเลยว่ะเมื่อกี้เนี่ย เกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว ว้า แล้วเปลี่ยนปืนได้ไหมวะดูกระเป๋าเนาะเปลี่ยนได้นี่นี่นี่เซตนี้ เย้ sniper ว่ะ เอาว่ะว่ะ นี่เลยคนดูตุยไหมล่ะ ตุยไหมล่ะโอ้โหเฮ้ยทำไม ping สี่ร้อยโอ้โห ping โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ ping ping สี่ร้อยคนดูเกมกูเชื่อเลย จะเล่นยังไงนี่ฮะสงสัยต้องใช้ วี พี เอ็น ว่ะ เนี่ย ping ขนาดเนี้ย ยิงกันทั้งวันน่ะคนดู ไม่ตายดอกบอกเลย นี่เดี๋ยวล่วง นี่เดี๋ยว scope มัน scope มันใกล้กว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย อ้าตาย ping สี่ร้อยเกม <laughs> พี่กับ ping พูดผมจะเล่นยังไงดู ผมยิงนี่หน่วงไปถึงชาติหนาเอากูตาย เฮ้ยอันนี้เป็น team deathmatch นะใครถึงหกสิบก่อนหรือว่าเวลาหมดก่อนแล้วแต้มเยอะกว่าก็ชนะไปนะครับ เอาวะเอาวะ มาดิมาดิ ตัวไหนครับตัวไหนได้ อ๋อมันได้แค่นี้นะครับคุณดูนะ เย้ อุ้ย นี่เด้อุ้ยมันจะเหลามันจะเหลาสวย ตัวที นี่เด้อุ้ยไม่ตายโปรเทค นี่เด้ นี่เด้
正在更换弹药。
นี่เด้สวย นี่เด้สวย เอ้า อย่างก็เล่นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สโตย เอาว่าเอาว่า นี่เด้หัวแตก เอาว่าเอาว่าโคตึงโคตึงว้า เกินไปนะมันเกินไปนะ มาดิมาดิ โอ้ยใครมันมายิงวะ มันปิงเกินเกมอ่ะมันมีตัวดักยิงเราอยู่นะครับตรงนี้ เปลี่ยนกระเป๋าก่อนได้ไหมอ้าวลูกกระเป๋าเราหายเราต้องตายก่อนนี่มันถึงจะมีลูกกระเป๋าขึ้นมา นี่เลย โอ้ มันเข้ามายิงถึงในฐานเลยนี้พี่ เปลี่ยนดิ มา เอาเลยอาเจ้ โชว์หน่อยอ้าวตายอาเจ้กู เฮ้ยโอ้โหลูกพี่แม่นพูด มันคนหรือเปล่านี่ ทำไมมันตายง่ายกันจังเลยวะ สวย เราปิงไม่เฉยหรอกถ้าไม่ปิงนะมึงตายแล้วอ่ะ โว้ยฝั่งเราแม่งเอามีดไปเหล่าว่ะคนดูโคตรีโคตรีโคตตึงอ่ะ โคตรีโคตตึงอ่ะ สวย มาดิมาดิ ฮะ <laughs> มีข้างหลังมาอีกเหรอ เกินพี่ก็เกินไปเนาะหุ้ย นี่เดนี่เดนี่เดอัดไปเลยเดอัดเต็มตัวปิงเจ็ดร้อยว่ะล่ะคนดูดูตัว เล่นยังไงปิงเจ็ดร้อยนี่เนาะ โอ้ขาเกิน แล้วรอตรงสายต้องต่อ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะเราอยู่ที่เท่าไหร่วะโอ้ค่าสิบสอง ตายสิบเอ็ด ช่วยหก ตายโคตรเกลื่อน มาว่ะมาว่ะมันไม่มี วี พี เอ็น ให้ต่อคนดูปิงจัดๆเลยนี่ผมบอกเลย ลองมาเล่นเอ้ยมันมีโหมดอื่นให้เล่นอยู่นะ ไม่รู้ว่าโหลดแมปยังนะโหลดโหมดอื่นผมเนี่ย แม่งกดไปติดซะด้วยโคตรปิงอะบอกเลย ปิงจัดจัด เฮ้ยมีโหมดอันนี้ด้วยว่าโหมดอะไรเนี่ย โหมดเชื้อซอมบี้เหรอ เฮ้ยต้องลองต้องลองคนดู ไปลุย easy แต่ปูจับว่ากันหนักกันลักสปูติงกันนะไอ้โหโคตรเท่อะไรอ่ะมันคือโหมดอะไรวะคนดู อะไรอะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ว้าว แม่งปิงจัดๆเลย อ๋อ มันเหมือนโหมดซอมบี้แน่เลยนะคนดูนะ เอาว่ะ เอาว่ะ เจ้โคตรเท่ ไปไป ไปแล้วครับเพื่อน โหมดซอมบี้แน่นอนเลยนะ เออ โคตรีโคตรึงอ่ะโอ้ยนั่นไงนั่นไง นี่นี่นี่ เอาว่ะเอาว่ะ มันคืออะไรวะไพ่นี่
正在更换弹药。
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่า ยิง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 สวยสวยสวยคุณไม่จะตายไม่ตายสวย โคตรตึง เฮ้ย อ๋อเราเป็นหุ่นยักษ์เหรอไปสู้กับมันเหรอ แปลงร่างเป็นหุ่นแล้วมาดิ นี่นี่เอาดิครับน้องแปลงร่างเป็นหุ่นเชด นี่ดิเอาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิ นี่ <laughs> ปั่นกระสุนกระสุนวงจักรโนตรึงนี่เอาดิ เออ เอาดิเอาดิ เอาว่าโคตรเท่โคตรเท่ดูเดี๋ยวเพิ่มปุ่มแป๊บ นี่ปุ่ม E ปุ่มอ่า ปุ่ม F ละกัน โคตรเท่โคตรเท่เฮ้ยเอาเราได้ลงมาเป็นคนเหรอ มาดิมาดิ ว้า แม่งเอ้ยได้เลือกตัวนี่โดนอ๋อเราโดนเป็นนั่นนะ เป็นซอมบี้นี่หว่า มาว่ะมาว่ะนี่ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะเอาเรื่องนะนี่เกมนี่ มาว่ะมาว่ะมีโหมดซอมบี้ให้เล่นนะเมื่อกี้นี่มันมีอ่าโหมดใส่หุ่นยนต์ด้วยนี่ว่ะกับโหมดโหมดปีศาจซอมบี้นะ โคตรึงโคตรึงฝั่งซอมบี้ชนะ ชีต ปืนก็แรงอยู่นะ ไปไปเพื่อน มาดิมาดิ อ๋อเปิดเกาะได้คนดูเกมนี้ เฮ้ย ว้าเราเป็นซอมบี้เฉยเลยว่ะ อ้าว นี่เดนี่เดเรียบร้อยครับแพร่กระจายเชื้อ อิสะอิสะอิสะนี่เดโอ้เกือบตุยนั่นน่ะมันเอาไพ่มาเคลี้ยงใส่เราเฉยเลยว่ะคนดู โขตรึงโขตรึงเอาตัวนี้แหละมา ไปไหนแล้วมันไปไหนกันนั่นไงนั่นไงนั่นไง สวยเพื่อน สับให้โดนสับให้โดน นี่เปิดตัวแข็งก่อน นี่เลยนี่เลยตุยครับ นี่เลยนี่เลยเฮ้ยมันเปิดเกาะมันเปิดเกาะ นี่เลยนี่เลยเรียบร้อย ฮ่าฮ่า เอาว่ะเอาว่ะ skill หน่อย นี่เป็นไงล่ะ โคตรึง ไปไหนไปไหนเหลือมันเหลือใครวะยังไม่ตุย มันจะมีแบบคนมาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะคุณดูนะ นี่มันอยู่นี้เพื่อน นี่ใส่ตัวแข็งสักหน่อยสวยตาย อ่า อ่า โคทีโคที โหดจัดจัดโหดจัดจัดคนดู เฮ้ยโหมดนี้ก็แหลมอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะแต่ผมปั๊บปุ่มใหม่แป๊บ เอ่ออันนี้เป็นอะไรนะเอาเป็นปุ่ม G แล้วกันนะจุ่มปุ่ม G น่าจะง่ายกว่านะ โอเค very good เฮ้ยเอา F อะไรคนดูดีละ ปรับใหม่ปรับใหม่ เย้โทรศัพท์ gaming phone พี่มันปรับนั่นได้นะเฮ้ยเฮ้ยมันมีหุ่นยนต์นี่ สวยมันออกจากหุ่นยนต์อ้าวกูตาย <laughs> ดูระเบิดตุยเลย อ๋อเวลามันนั่นมันทิ้งชุดเกราะได้ชุดเกราะมันโคตรโหดนะนี่ซอมบี้เป็นฝ่ายชนะ ตัวตี โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Fire Warrior สองนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับอยากได้คลิปนอกไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะโดดไปดิครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเปลี่ยนยังไงตรงนี้โอเค เนี่ยมันกระโดดขึ้นไปยังไงวะตรงนั้นอะ นี่หรือเปล่า อ้าวเฮีย <laughs> โดดขึ้นไม่ทันละ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย